สวัสดีค่ะ สุนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับศัลยกรรมของ Beauty Ticket ค่ะ Beauty Ticket ของเรานะคะ มีให้บริการให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการศัลยกรรมนั่นเอง แล้วก็ทันตกรรมค่ะสำหรับคนไทยที่อยู่ภายในเกาหลี แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ขอแนะนำนะคะโปรสุดคุ้มเลยค่ะ เกี่ยวกับดูแลผิวของทุกคนนะคะ ที่เรียนจังสาขาเมียงดงค่ะกำลังมีอีเวนต์นะคะ พิเศษสุดๆของทุกเดือน และก็โดยเฉพาะเดือนนี้ค่ะ และแพ็กเกจชุดที่สองค่ะรีจูรันฮีลเลอร์ สอง ซีซี แล้วก็มีรีจูรันไอ หนึ่ง ซีซี สกินโบท็อกนะคะ เยอรมัน หนึ่ง ซีซี ค่ะ เลเซอร์ฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ มาร์กหน้าชุ่มชื่น หนึ่ง ด้วย แล้วก็วิตามินผิวขาวค่ะ หก ชนิดด้วยกันเลยค่ะ ราคาปกตินะคะจาก หกแสนเก้าหมื่น วอน ลด สองแสน วอนนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่น วอนเองค่ะ ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะที่ทางเราได้นำเสนอของ Beauty Ticket นะได้แนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆ ของผิวที่เรียนจางเมียงดงนะคะ หากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือรับคำปรึกษา กรุณาส่งข้อความมาที่ Facebook นะคะ Beauty Ticket ได้เลยค่ะ ติดต่อทางช่องทางทาง ไลน์ ค่ะ ด้านนี้ได้เลยนะคะ เรามีที่ปรึกษาแบบมืออาชีพ เพื่อรับคำปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่งข้อความมาหาเรากันนะคะ ผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาเรื่องศัลยกรรม Beauty Ticket สุขค่ะ ขอบคุณค่ะ